สวัสดีครับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ห้อง 5 แล้วก็ปีที่ 4 ห้อง 7 นะครับคลิปนี้เป็นคลิปที่ 8 ที่KruSaMจะมาสอนพวกเราละนะครับ 8 คลิปที่ผ่านมาKruSaMสอนเรื่อง inverse ของความสัมพันธ์หรือตัวผกผันของ ความสัมพันธ์นั่นเองนะครับซึ่งเดี๋ยวKruSaMย้อนให้ฟัง นะครับเริ่มแรกที่เราเรียนมาตั้งแต่เราเรียนมาเนี่ยเราจะเรียนเรื่อง ความสัมพันธ์ในฟังก์ชันสิ่งแรกที่เรารู้จักก็คือคู่อันดับใช่ไหมครับพอได้คู่อันดับปุ๊บก็คือมีตัวหน้าตัวหลังหลังจากนั้นพอได้คู่อันดับถ้าคู่อันดับมา จับคู่กันนะครับก็จะได้เป็นผลคูณคาร์เทเชียนนะครับหลังจากได้ผลคูณคาร์เทเชียนมันก็จะเป็นขอบเขตใหญ่ๆใช่ไหมครับหลังจากนั้นถ้าเราเอาคู่อันดับในผลคูณคาร์เทเชียนออกมา อันนั้นจะเรียกว่าความสัมพันธ์นะครับหลังจากนั้นเราก็มาเขียนความสัมพันธ์ว่าตัวหน้ามากกว่าตัวหลังอะไรอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วเมื่อได้เป็นความสัมพันธ์เสร็จเราก็ค่อยมาหาเป็นโดเมนและ range นะครับของความสัมพันธ์แบบคู่อันดับก็คือตัวหน้าคือโดเมนตัวหลังคือ range นะครับเสร็จแล้ว เมื่อเป็นเรียนรู้เรื่องความสัมพันธ์ของคู่อันดับเสร็จแล้วเราก็มาเรียนรู้เรื่อง ความสัมพันธ์แบบบอกเงื่อนไขนะครับว่าเป็นแบบไรโดยที่เราก็พอเป็นแบบบอกเงื่อนไขเราก็จะมาหาโดเมนและ range โดเมนและ range ของเราก็แบ่งว่าถ้าหาโดเมนก็คือหา x หา range ก็คือหา y โดเมนจัดไว้ขวา range จัดไว้ซ้ายเอาตัวดิ range ก็จัดโดเมนจัด x ไว้ขวา range จัด y ไว้ขวานะครับทีนี้หลังจากนั้นนะครับวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องถัดมาก็คือเป็นหัวข้อ อีกหนึ่งหัวข้อเป็นเรื่องของฟังก์ชันนะครับที่จะมาต่อยอดจากความสัมพันธ์นะครับKruSaMทบทวนเรื่องความสัมพันธ์ก่อนเนี่ยตอนแรกที่เรารู้จักคือสมมุติว่า R คือความสัมพันธ์ของ 1 2 3 4 5 6นี่คือสิ่งที่เราเรียนรู้ใช่ไหมครับหรือ R1 ตัวต่อมาก็อาจจะเป็น3 5 3 6อะไรอย่างนี้นะครับความสัมพันธ์นี่คือสิ่งที่เราเรียนรู้ทีนี้ฟังก์ชันครับฟังก์ชันก็คือสิ่งที่เราจะมาดูว่าเอ๊ะความสัมพันธ์ที่เขากำหนดมาให้เราเรียนรู้เนี่ยข้อไหนที่มันเป็นฟังก์ชัน นะครับคือสิ่งที่เราเรียนรู้เป้าหมายของเราวันนี้นะครับคลิปนี้KruSaMจะอัดแค่ไม่เกิน10นาทีเพื่อให้เราได้ไปต่อคลิปอื่นๆและเราจะได้ฟังไม่ต้องเยอะนะครับจะได้ไม่ต้องเบื่อกันนะครับอ่ะโอเคมาดูนิยามฟังก์ชันครับฟังก์ชันก็คือความสัมพันธ์ใดๆนั่นแหละเนี่ยความสัมพันธ์นั้นๆน่ะแต่มีเงื่อนไขว่า ถ้า x y เป็นสมาชิกของ R แล้วก็ x z เป็นสมาชิกของ R แล้วสิ่งสำคัญก็คือตัวนี้สำคัญเลยครับเด็กๆ y จะต้องเท่ากับ z คืออะไรล่ะคือพูดง่ายๆKruSaMสรุปให้เลยนะครับเพื่อเป็นภาษาที่เข้าใจและเราสามารถเอาไปใช้ได้นะครับKruSaMสรุปให้นะเด็กๆนะ จากประโยคนี้ครับจากประโยคที่เขาให้มานะครับเขาบอกว่า ฟังก์ชันคือ สรุปให้เป็นคำพูดนะอันนี้จำไว้เลยนะครับเด็กๆก็คือค่า x 1ค่า ต้อง ได้ ค่า x 1ค่านะครับต้องได้ y 1ค่าครับเด็กๆ x 1ค่าต้องได้ y 1ค่าเท่านั้นเลยนะอันนี้จำไว้เลยแซมใส่รูป KruSaM ไว้พวกเราจะได้จำ โอเคไหม โอเค x 1ค่าต้องได้ y 1ค่านะครับ x 1ค่าต้องได้ y 1ค่าอันนี้จำไว้เลยนะค่า x 1ค่าต้องได้ y 1ค่าโดยที่ นะครับเดี๋ยวเราไปลงรายละเอียดว่าเป็นยังไงโดยที่ความสัมพันธ์ที่เป็นฟังก์ชันเนี่ยบางทีเริ่มแรกๆครับเราจะเรียนรู้เรื่องเขาจะเขียนฟังก์ชันแทนด้วยตัว f มาจากตัว f ฟังก์ชันนี่ครับทีนี้หลังๆมาเขาอาจจะเปลี่ยนเป็นตัว g ตัว h ตามลำดับก็ได้นะครับต่อมา การกำหนดฟังก์ชันเริ่มแรกๆนะครับเราจะเรียนรู้แบบแจกแจงสมาชิกก็คือพูดง่ายๆคือเขียนอยู่ในรูปของคู่อันดับ เห็นไหมครับคู่อันดับ ครับต่อมาหลังจากนั้นบางทีเขาอาจจะเขียนอยู่ในรูปของตารางคู่อันดับ x ก็คือ1 y ก็คือ a แบบนี้นะครับต่อมาบางทีเขาอาจจะเขียนอยู่ในรูปแผนภาพแสดงการจับคู่สมาชิกก็ได้แผนภาพก็อาจจะเป็นเห็นไหมครับเป็นวงกลมวงรีนะเด็กๆมันจะเป็นรูปวงรีแล้วก็1คู่กับ a 2คู่กับ b เห็นไหมครับ1คู่ a 2คู่ b 3คู่ c แบบนี้นะครับต่อมาสุดท้ายไม่ใช่สุดท้ายดิอันที่4ครับเราจะ เขียนแบบบอกเงื่อนไขนะครับเราจะเน้นเรื่องนี้นะครับ KruSaM จะสอนเน้นเรื่องนี้เป็นหลักเลยนะครับในเรื่องนี้นะครับอันนี้ก็คือโดยที่ x y เป็นคู่อันดับนะ x มาจาก r ตัวนี้แล้ว y มาจาก r ตัวนี้ใช่ไหมครับแล้วก็ y เท่ากับ 2x บวก1อันนี้เดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดกันสุดท้ายก็คือ กราฟเป็นความสัมพันธ์อะความสัมพันธ์ก็มีกราฟอย่างที่ KruSaM เคยสอนมานะครับแต่ทีนี้กราฟข้อไหนล่ะเป็นฟังก์ชันนี่แหละครับคือเราต้องมาตรวจสอบเขา โอเคมาดูขั้นตอนการตรวจสอบครับขั้นตอนการตรวจสอบของฟังก์ชันเนี่ยจะประกอบไปด้วย3อย่างนะครับอย่างแรกเราจะมาตรวจสอบ คู่อันดับ เห็นไหมอย่างที่2เราจะมาตรวจสอบแบบบอกเงื่อนไขของสมาชิกและอย่างที่3เราจะมาตรวจสอบกราฟ ทีนี้ วิธีการตรวจสอบนะครับวิธีการตรวจสอบวันนี้จะเรียนรู้ในเรื่องของการตรวจสอบ แบบ คู่อันดับแล้วก็แบบกราฟนะครับแบบคู่อันดับและแบบกราฟนะคู่อันดับเนี่ยครับเราจะไปดูที่ว่า x 1ค่า ได้ x 1ค่า ได้ y 1ค่า x 1ค่าได้ y 1ค่า อันเนี้ย ใช่ฟังก์ชัน เห็นไหม x 1ค่าได้ y 1ค่าอันนี้ใช่ฟังก์ชัน แต่ถ้า x 1ค่า แล้วได้ y 2ค่า โอเคไหมครับได้ y 2ค่าอันนี้ตอบเลยครับว่าไม่เป็นฟังก์ชัน ดังนั้นสิ่งที่หนูต้องรู้คือต้องดู x ก่อน ดู x ก่อน ดู x ก่อนดู x ก่อนย้ำดู x ก่อนเสมอในเรื่องของคู่อันดับนะครับ x 1ค่าได้ y 1ค่าทีนี้มาดูเรื่องกราฟครับ กราฟเขาบอกว่าดูกราฟนะวันนี้เราต้องเรียน2เรื่อง ให้ลากเส้นตรงขนานกับแกน y ถ้า ตัดกราฟมากกว่า1จุดจะไม่เป็นฟังก์ชันเดี๋ยวKruSaMไปอธิบายนะครับต้องดูกราฟพวกเราถึงจะรู้นะครับโอเคไปดูนะคู่อันดับ x 1ค่าได้ y 1ค่าไปดูข้อนี้ครับ แบบฝึกหัด 1.6 เขาบอกว่าความสัมพันธ์ในข้อใดไม่เป็นฟังก์ชันเพราะเหตุใด มาดูก่อนครับอย่างที่KruSaMเคยสอนครับเวลาดูเขาบอกว่าข้อ1เขาให้มาเลยครับไม่เป็นฟังก์ชันเพราะอะไรเราแค่หาเหตุผลให้เขาเราก็มาดู1ค่า x 1ค่าได้ y 1ค่า x 1ค่า ได้ y 1ค่า คือเป็นฟังก์ชัน สังเกตไหมครับ x คือเลข1ใช่ไหมครับแต่ตอนนี้1มันคู่กับ2เห็นไหม1คู่2และ1คู่5แบบนี้ไม่ได้นะครับ1คู่2กับ1คู่5แบบนี้ไม่ได้นะครับเพราะ อะไร x 1ค่า ได้ y นะครับ x 1ค่า ได้ y 2ค่า ครับตอนนี้จึงไม่ใช่ต่อมาข้อที่2ทำไมข้อนี้ถึงไม่เป็นฟังก์ชันKruSaMอธิบายเลยนะอันเนี้ยมันเป็นกรณีไม่เป็นฟังก์ชันคล้ายๆกับตัวช่วยใช่ไหมครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าค่า y ตอนนี้มันเป็นไปได้ทั้งบวกและลบอันนี้พวกเราถ้าพวกเราจำได้ ถ้า y เป็นบวกและลบถ้ามันอยู่ใน เรื่องของค่าสมบูรณ์ออกมามันจะเป็นอะไรเสมอครับออกมาเป็นบวกเสมอดังนั้นแสดงว่า y มันมี2ค่า y 2ค่าใช่ไหมครับแต่ได้1ค่า โอเคไหมครับเดี๋ยวอธิบายเพิ่มนะครับเดี๋ยวKruSaMอธิบายเพิ่มว่าทำไมถึงไม่เป็นฟังก์ชันมันจะมีกรณีอยู่นะครับอธิบายตอนนี้เลยก็ได้เช่นยกตัวอย่างเช่น ค่าสมบูรณ์ของลบ1จะเท่ากับเลข1ต้องไหม x มีค่าเดียวนะอันนี้คือค่า x นะอันนี้คือค่า y ถูกต้องไหม ทีนี้ ค่าสมบูรณ์ของ เลข1ก็ได้อะไรครับก็ได้1ดังนั้นตอนนี้ x 1ค่าคือแค่เลข1ใช่ไหมครับ x 1ค่าคือเลข1แต่ y มีกี่ค่า2ค่านะครับพอมาเขียนคู่อันดับนะครับมันก็จะได้เป็น1กับลบ1แล้วก็1กับ1แบบนี้ครับตัวหน้า1ตัวได้ y 2ตัวแบบนี้ไม่ใช่นะครับอ่ะมาดูข้อต่อมาเป็นข้อที่3นะครับกราฟก่อนดูกราฟเนี่ยถ้าเราดูตรงนี้ก็ตอบได้แล้วครับว่าไม่เป็นฟังก์ชัน แต่ถ้าจะดูกราฟเด็กๆครับวิธีการดูกราฟที่เขาสอนคือให้ลากเส้นตรงขนานกับแกน y เห็นไหมลากเส้นตรงขนานแกน y ทำไมลากเส้นตรงขนานกับแกน y เพราะว่ามันจะได้ตัด x ครับเห็นไหมครับตอนนี้ตัด x กี่จุดตัด x จุดเดียวแสดงว่าเป็น x 1ค่า พอได้ x 1ค่านะครับสังเกตไหมมันจะตัดกราฟกี่จุดตัดกราฟ2จุดพอตัดกราฟ2จุดเนี่ยกราฟนี้มันตรงกับค่า y ดังนั้นมันจะได้ค่า y 2ค่า x 1ค่าได้ y ค่าที่1ค่าที่2ตอนนี้ x 1ค่าได้ y 2ค่าแสดงว่าไม่เป็นฟังก์ชันครับก็คือ เพราะ y มี2ค่า แต่ x มี1ค่าเห็นไหมครับต่อมามาดูข้อที่4ข้อที่4ทำไมอ่ะครูทำไมมันไม่เป็นฟังก์ชันเด็กๆครับเด็กๆข้อนี้เน้นย้ำเรื่องเครื่องหมาย ข้อที่ ข้อนี้ กราฟตัวนี้กับตัวนี้ต่างกันนะเด็กๆเครื่องหมายสมการกับอสมการจะต่างกันแล้วเด็กๆดูครับ ข้อนี้เขาบอกว่า กราฟเนี้ยถึงแม้เป็นกราฟแบบนี้ลากตัดอ้าวมันตัดหนึ่งค่าอันนี้ตัดเปล่าครับ สิ่งที่หนูพบเจอคือตอนนี้พื้นที่ตอนนี้เห็นไหมพื้นที่คือตรงนี้ด้วยนะพื้นที่ของกราฟที่เขาระบุคือตรงนี้ด้วยนะนี่เห็นไหมที่เป็นแรงเงาครับเด็กๆดังนั้นตอนนี้ค่า x 1ค่ามันได้ค่า y เยอะมากเห็นไหมนี่ ที่ครูแซมนี่ ดูนะนี่เห็นไหมจุดเนี่ยเห็นไหมเพราะว่ามันแรงเงาหมดเลยเด็กๆดูนะเห็นไหมมันแรงเงาหมดเลยดังนั้นถ้าครูแซมยกตัวอย่างเช่น ถ้า x มันเป็นเลข1สมมุติว่ามันตัดเลข1สมมุติว่าตัดเลข1ถ้า x มันเป็นเลข1ตอนนี้ครับ1บวก1มันจะได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ2ทีนี้1บวก1เท่ากับ2 y ที่มันน้อยกว่า2มันมีเยอะมากเลยนะครับเช่นเลข เลข0ก็ได้เลขลบ1ก็ได้เลขลบ2ก็ได้เลขลบ3ก็ได้เลขลบ4ก็ได้แบบนี้เป็นจริงหมดเลยดังนั้นพอเวลามาเขียนคู่อันดับครับพอเวลามาเขียนคู่อันดับเนี่ย ไหมมันน้อยกว่า2หมดเลยไหมแค่ค่า x 1ค่าไหม ค่า x 1ค่าเนี่ยพอมาเขียนคู่อันดับมันก็จะเป็นลบ2 2กับลบ4ใช่ไหมครับนี่คือ x นี่คือ y ใช่ไหม2กับลบ4ไม่ใช่1กับลบ4เอา x มาเขียนไหม1กับลบ4 1กับลบ3แบบนี้คือค่า x 1ค่าได้ y นะครับมากกว่า1ค่านะครับได้ y 2ค่าหรือมากกว่า1ค่าคือไม่เป็นฟังก์ชันนะครับทีนี้ KruSaM ให้เป็น2ค่าเพราะว่ามันจะได้ง่ายๆดูง่ายๆนะครับดูจาก เรื่องตัวช่วยที่เราเรียนรู้ไม่เป็นฟังก์ชันเพราะว่า x 1ค่า ได้ y มากกว่า 1 ค่า หรือตั้งแต่ 2 ค่าขึ้นไปก็ได้ครับโอเคนะ โอเคคลิปนี้นะครับKruSaMหยุดไว้แค่นี้เดี๋ยวคลิปใหม่เรามาเจอกันนะครับเดี๋ยวเรามีคำถามท้ายคลิปครับคำถามท้ายคลิปก็คือครับคำถามท้ายคลิปKruSaMให้คำถามนะเพื่อที่KruSaMจะได้ เอาไปให้คะแนนพวกเราด้วยคำถามข้อนี้ข้อละ 0.5 คะแนนนะครับ 0.5 คะแนนนะ 0.5 point นะคำถาม นะครับ R เท่ากับเซตของ 1 2 1 3 2 3 เป็นฟังก์ชันหรือไม่เป็นฟังก์ชันกอไก่ เป็นขอไข่ ไม่เป็น กติกาคือให้นักเรียนพิมพ์นะครับพิมพ์ choice ที่นักเรียนคิดว่านักเรียนเลือกพิมพ์เช่น1เม้นต่อ1 choice นะครับกอไก่ ถ้านักเรียนตอบกอไก่ก็ตอบกอไก่ถ้านักเรียนตอบขอไข่ก็ตอบขอไข่ทีนี้ตอบกี่ครั้งครูตอบกี่ครั้งก็ได้โดยที่KruSaMจะสุ่มให้ 0.5 คะแนนเนี่ย3คน นะครับ3คนหรือ3เม้นนะครับถ้าซ้ำกันถ้าโดยที่KruSaMจะใช้ ตัวเลขสุ่มนะครับเช่น สุ่มไปที่120แสดงว่าคอมเมนต์ที่120และตอบเป็นกอไก่ นั่นคือจะได้ 0.5 คะแนนสมมติว่าคน นายกได้คอมเมนต์ที่120นายกก็ได้ ได้เท่าไหร่ได้ 0.5 คะแนนแล้วใช่ไหมทีนี้ถ้าKruSaMสุ่มใหม่ปุ๊บได้220คอมเมนต์ที่220เป็นกอไก่ ทีนี้ เป็นคนใหม่คนใหม่ก็ได้แต่ถ้าเป็นนายกอีกนายกก็จะได้อีก 0.5 เป็น1คะแนนดังนั้นตอนนี้คอมเมนต์ที่เท่าไหร่ไม่รู้ ดังนั้นนักเรียนคอมเมนต์ไปได้เลยตามใต้คลิป Facebook นะโอเคไหมเดี๋ยวเรามาเจอในคลิปใหม่ครับKruSaMขอโทษทีคลิปนี้ยาวนิดนึงเป็น14นาทีไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันอีกครั้งหนึ่งนะเด็กๆนะ